ขอสวัสดีตอนเช้า FC ของผมทั้ง 16,200 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ผมให้ FC ชมธนบัตรหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งได้รับความนิยมมากๆนะครับ เป็นธนบัตรหมุนเวียนนะครับในโอกาสที่ระลึก 120 ปีกระทรวงการคลังปี 38 นะครับฉบับนี้นะครับ ซึ่งฉบับนี้นะครับด้านหน้านะครับประทับพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ เครื่องแบบเต็มยศอย่างเครื่องแบบจอมทัพไทยนะครับ ทรงผินพระพักตร์ไปที่ เยื้องซ้ายของธนบัตรนะครับ และหมายเลขธนบัตร หมวดธนบัตรคือ หมวดหมายเลข 3D นะครับ หมวด 3D หมายเลข 7923904 นะครับ ซึ่งจารึกข้อความรัฐบาลไทยธนบัตร เป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ 10 บาท มีลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มีความคมชัดและชัดเจนในรายละเอียดนะครับ ตรงด้านบนซ้ายนะครับ มีองค์พระยาครุฑ กลางปีกอยู่ด้านบนเป็นตราแผ่นดินของไทยและมีรัศมีอยู่ ด้านบนนะครับเศียรของพระยาครุฑนะครับ พื้นที่สีขาวที่ FC เห็นนะครับ เมื่อกระทบกับแสงนะครับจะเห็นพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงผินพระพักตร์ไปที่ด้านขวาของธนบัตรนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับในรายละเอียดตามที่ FC เห็นนะครับ ผมเลื่อนมาที่ด้านล่างนะครับ ธนบัตรที่ระลึก 120 ปีกระทรวงการคลังนี้ด้านหลังล่างนะครับ จะมีหมวดภาษาไทยนะครับ เป็นหมวด นะครับ3ต่อเต่านะครับ หมายเลข ไทยนะครับ 7923904 นะครับ เลื่อนมาเห็นคำว่า 10 บาทนะครับ ด้านบนเป็นเลขไทยและด้านล่างเป็นเลขอาราบิกนะครับ และมี เป็นลายกระหนกนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ สุดยอดเข้มขลังนะครับ มีลายน้ำอยู่ นะครับ เห็นอย่างชัดเจนมากๆนะครับ มีลวดลายตามที่ FC เห็นซึ่งผมเชื่อว่า FC หลายท่านนะครับ มีความคุ้นเคยมากๆนะครับกับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเพราะเคยใช้ผมเคยใช้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับพลิกไปให้ชมด้านหลัง ที่เป็นโฟกัสสำคัญมากๆคืออะไรครับ คือพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 5 เป็นพระบรมรูปทรงม้านะครับ เป็นพระบรมสาทิสลักษณ์ที่เป็นพระบรมรูปทรงม้านะครับ ซึ่งพระองค์ทรงประทับม้านะครับ ทรงประทับม้า และประดับพระแสงกระบี่นะครับ ตรงข้างๆพระวรกายนะครับ มีพระแสงกระบี่ <coughs> นะครับ พระบรมรูปทรงม้านี้นะครับ ออกแบบที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ และก็เลื่อนมานะครับมีลายกนกอยู่ด้านหลังพระบรมรูปนะครับและมีองค์พระยาครุฑนะครับ กางปีกอยู่ด้านบน ผม พอยก นะครับพื้นที่สีขาวมาจะเห็นพระบรมสารีริสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 สลับข้างกับเมื่อกี้นะครับคราวนี้ทรงผินพักไปที่ด้านซ้ายของธนบัตร เมื่อกี้นะครับด้านหน้าทรงผินพักไปที่ด้านขวาของธนบัตรนะครับ ผมวางแล้วเลื่อนมาด้านหน้าก็มีลายกนกนะครับสวยงามมากๆและมี นะครับลวดลายและก็มีตัวเลขแสดงชนิดราคา10 บาทเป็นเลขไทยด้านล่างเป็นเลขอาราบิกสุดยอดเข้มขลังคมชัดในรายละเอียดมากๆนะครับธนบัตรฉบับนี้ ถือเป็นธนบัตรที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ เป็นธนบัตรที่ใครก็รู้จักกันดีนะครับ รู้จักกันดีและผมเคยใช้ธนบัตร นะครับ ที่ราคานี้นะครับ และธนบัตรฉบับนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ซึ่งเป็นธนบัตรที่มีความงดงามนะครับ เข้มขลังคมชัดด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ หมวด 3 ต่อเต่านะครับหมายเลข 7923904 นะครับ สุดยอดเข้มขลังคมชัดในรายละเอียดมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ